คุณจะเชื่อไหม ถ้ามีคนบอกว่าการไม่ทำอะไรเลย การแค่นั่งดูเฉยๆ กลับเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิต และนำคุณไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธค่ะ คำถามที่เราถามไปเมื่อสักครู่นี้ อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลก หรือเป็นคำพูดที่เกินจริงไปสักหน่อยใช่ไหมคะ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็ว โลกที่สอนให้เราต้องวิ่ง ต้องสู้ ต้องขวายคว้า ต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จและความสุข การบอกให้หยุดแล้วนั่งดูเฉยๆ มันช่างฟังดูขัดแย้งกับทุกสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาเหลือเกินค่ะ หลายคนอาจจะกำลังคิดในใจว่า ชีวิตมันมีปัญหาตั้งร้อยแปดพันเก้าทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ ไหนจะเรื่องสุขภาพอีก ถ้ามัวแต่นั่งดูเฉยๆ แล้วปัญหามันจะหายไปได้ยังไงกัน มันไม่เท่ากับว่าเรากำลังหนีปัญหาหรือปล่อยปละเลยชีวิตตัวเองหรอกหรือ วันนี้เราอยากจะขอเวลาจากทุกท่านสักนิด เพื่อมาไขความลับที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดที่แสนจะเรียบง่ายคำนี้ค่ะ การนั่งดูเฉยๆ ความลับที่ไม่ได้ถูกค้นพบโดยนักปรัชญายุคใหม่ หรือกูรูด้านการพัฒนาตนเองที่ไหน แต่เป็นคำสอนที่มีมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว เป็นคำสอนโดยตรงจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าการนั่งดูเฉยๆ ในความหมายของพระพุทธองค์นั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงได้ทรงพลังขนาดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนจากที่เคยจมอยู่ในกองทุกข์ให้พบกับความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน และที่สำคัญที่สุดเราจะนำหลักการนี้มาปรับใช้กับชีวิตที่แสนจะวุ่นวายของเราในยุคปัจจุบันได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังในวันนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อชีวิต และต่อตัวคุณเองไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าคำว่านั่งดูเฉยๆ ในทางพุทธศาสนานั้น ไม่ได้หมายถึงการนั่งนิ่งๆแบบไร้สติ ไม่ได้หมายถึงการปล่อยให้เวลาผ่านไปวันๆ โดยไม่ทำอะไรเลย หรือการเป็นคนเกียจคร้าน เฉื่อยชา ตรงกันข้ามเลยค่ะ การนั่งดูเฉยๆ ในที่นี้คือการทำงานของจิตที่ตื่นตัวและทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้อยู่ในหลักธรรมที่ชื่อว่า สติปัฏฐานสี่ค่ะ ซึ่งก็คือฐานที่ตั้งของสติทั้งสี่ประการ ได้แก่ กาย เวทนา จิตและธรรม แต่ในวันนี้เราจะเจาะลึกไปที่ฐานข้อที่สองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด นั่นก็คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ชื่ออาจจะฟังดูยากไปสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆ มันก็คือการมีสติเฝ้าดูเวทนา หรือการเฝ้าดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราในทุกขณะจิตนั่นเองค่ะ แล้วเวทนาคืออะไร พระพุทธเจ้าทรงจำแนกเวทนาออกเป็นสามอย่างหลักๆด้วยกันค่ะ หนึ่งคือสุขเวทนา คือความรู้สึกสุขสบายกาย สบายใจ เป็นความรู้สึกที่เราทุกคนชอบ และอยากให้มันอยู่กับเราไปนานๆ เช่น ความรู้สึกเมื่อได้กินของอร่อยๆ ได้ฟังคำชมเชย หรือได้อยู่กับคนที่เรารัก สอง คือทุกขเวทนา คือความรู้สึกทุกข์ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากเจอ ไม่อยากให้เกิด และอยากให้มันหายไปเร็วๆ เช่น ความเจ็บปวดทางกาย ความเสียใจ ความผิดหวัง ความโกรธ ความขับข้องใจต่างๆ และสามคือ อทุกขมสุขเวทนา หรือที่เรียกว่า อุเบกขาเวทนา คือความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นความรู้สึกกลางๆ ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันของเรา แต่เรามักจะไม่ค่อยได้สังเกตเห็นมัน เช่น ความรู้สึกขณะที่เรากำลังเดินไปทำงาน นั่งรอรถ หรือทำกิจกรรมอะไรไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าสอนว่าในทุกๆขณะของชีวิตเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเราจะตื่นหรือหลับ เราจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้เสมอ มันเกิดขึ้นตลอดเวลา เหมือนคลื่นในมหาสมุทรที่มีทั้งคลื่นลูกเล็ก ลูกใหญ่ และผืนน้ำที่ราบเรียบสลับกันไป ทีนี้การนั่งดูเฉยๆที่เราพูดถึง ก็คือการฝึกที่จะเห็นเวทนาเหล่านี้ตามความเป็นจริงค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีคนมาพูดจาไม่ดีกับเรา วินาทีแรกที่ได้ยิน ความรู้สึกไม่พอใจ ความโกรธ ซึ่งก็คือทุกขเวทนา มันก็ผุดขึ้นมาในใจของเราปึ้ง โดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ โดยปกติแล้ว ปฏิกิริยาของคนส่วนใหญ่คืออะไรคะ เราก็จะกระโจนเข้าไปในกองไฟแห่งความโกรธนั้นทันที เราจะเริ่มปรุงแต่งความคิดต่อยอดไปต่างๆนานา ทำไมเขามาว่าเราแบบนี้ เราไปทำอะไรให้ ไม่ยุติธรรมเลย ต้องตอบโต้กลับไปให้สาสม จิตใจของเราก็จะร้อนรน กระสับกระส่าย หาความสงบไม่ได้เลย นี่คือสภาวะที่เรียกว่า การไม่ดูเฉยๆ แต่เป็นการเข้าไปเป็นความโกรธนั้นเสียเอง แต่ถ้าเราฝึกเวทนานุปัสสนาหรือการนั่งดูเฉยๆ เมื่อความโกรธผุดขึ้นมา แทนที่เราจะกระโจนเข้าไปหามัน เราจะถอยออกมาหนึ่งก้าวค่ะ แล้วก็แค่มองดูมัน มองดูความรู้สึกโกรธที่กำลังเกิดขึ้นในใจของเรา เหมือนกับเรากำลังยืนอยู่บนฝั่ง แล้วมองดูคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังซัดเข้ามา เรารู้ว่ามันเป็นคลื่นลูกใหญ่ เรารู้ว่ามันมีพลัง แต่เราไม่ได้กระโดดลงไปในคลื่นนั้น เราแค่รับรู้ว่า โอ้ ตอนนี้ความรู้สึกโกรธกำลังเกิดขึ้นในใจเรานะ มันมีความร้อนรุ่มแบบนี้นะ หัวใจมันเต้นแรงแบบนี้นะ เราแค่เฝ้าดูอาการของมัน โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ ไม่เข้าไปพยายามกดข่มมันไว้ และที่สำคัญที่สุดคือไม่เข้าไปปรุงแต่งเรื่องราวต่อยอดจากความโกรธนั้น และเมื่อเราเฝ้าดูมันไปสักพัก เราจะค้นพบความจริงอันน่าอัศจรรย์ข้อหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ ความโกรธนั้นมันไม่ได้คงอยู่ตลอดไป มันเกิดขึ้นมาอย่างรุนแรง ตั้งอยู่สักพัก แล้วในที่สุดมันก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลง และดับไปในที่สุดด้วยตัวของมันเอง นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็น นั่นคือไตรลักษณ์หรือกฎธรรมชาติสามประการที่ว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ความโกรธนะคะ แต่มันเกิดขึ้นกับทุกเวทนา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสุขจากการได้เลื่อนตำแหน่ง มันเกิดขึ้นมาทำให้เราปลาบปลื้มใจอยู่พักหนึ่ง แล้วมันก็จางหายไป กลายเป็นความรู้สึกเฉยๆ หรืออาจจะกลายเป็นความกังวลในหน้าที่ใหม่เข้ามาแทนที่ ความเสียใจจากการสูญเสีย มันเกิดขึ้นมาราวกับโลกจะถล่มทลาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าเราเพียงแค่เฝ้าดูและยอมรับมัน ความเสียใจนั้นก็จะค่อยๆ คลายลงและดับไปในที่สุดเช่นกันค่ะ นี่คือความหมายที่แท้จริงของการนั่งดูเฉยๆค่ะ มันไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่มันคือการทำงานทางจิตที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งอย่างยิ่ง คือการเข้าไปรับรู้ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง โดยไม่เข้าไปแทรกแซง นี่คือรากฐานของการฝึกสติที่แท้จริงตามที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเลยค่ะ การเฝ้าดูเวทนาโดยไม่เข้าไปปรุงแต่ง จะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมัน และเห็นสัจธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เป็นเช่นนั้นเอง ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า โอเค เข้าใจแล้วว่าการดูเฉยๆ คือการเฝ้าดูเวทนา แต่แล้วยังไงล่ะ แค่การดูเนี่ยนะ มันจะเปลี่ยนชีวิตที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายของเราได้จริงๆหรอ มันดูง่ายเกินไปหรือเปล่า คำตอบคือ ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนได้และเปลี่ยนได้อย่างลึกซึ้งถึงรากของปัญหาเลยทีเดียว ความลับที่ทำให้การดูเฉยๆนี้มันทรงพลังมหาศาล ก็ซ่อนอยู่ในคำสั้นๆ ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือการไม่เข้าไปปรุงแต่งนั่นเองค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราอยากจะขอเปรียบเทียบจิตใจของเราเหมือนกับสระน้ำใสๆสักแห่งหนึ่งนะคะ โดยธรรมชาติแล้ว น้ำในสระมันนิ่งและใส จนเราสามารถมองเห็นพื้นทรายใต้น้ำได้อย่างชัดเจน สภาวะนี้ก็เปรียบเหมือนจิตที่สงบและมีปัญญาของเราค่ะ ทีนี้เวทนาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ ก็เปรียบเสมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในสระน้ำ เมื่อก้อนหินกระทบผิวน้ำ มันก็จะเกิดระลอกคลื่นแผ่ออกไปเป็นวงกว้าง นี่คือเรื่องธรรมดา เป็นธรรมชาติของมัน แต่การปรุงแต่งของเรานี่สิคะ มันเปรียบเสมือนการเราไม่ยอมหยุดอยู่แค่นั้น พอเห็นระลอกคลื่นเกิดขึ้น เราก็เอามือลงไปกวนน้ำให้มันแรงขึ้นไปอีก เอาไม้ไปคนให้ตะกอนข้างล่างมันฟุ้งขึ้นมา โวยวายว่าทำไมต้องมีคลื่น พยายามจะทำให้คลื่นมันหยุดด้วยการสร้างคลื่นอีกลูกไปสู้กับมัน ผลลัพธ์คืออะไรคะ สระน้ำที่เคยใสนิ่ง ก็กลายเป็นสระน้ำที่ขุ่นมัว วุ่นวาย ปั่นป่วนไปหมด จนเรามองไม่เห็นอะไรใต้น้ำอีกเลย มองไม่เห็นแม้กระทั่งว่า ต้นตอของปัญหา มันก็เป็นแค่ก้อนหินก้อนเล็กๆก้อนเดียวเท่านั้นเอง ชีวิตของคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เราทุกข์ไม่ใช่เพราะตัวปัญหาหรือทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เราทุกข์ซ้ำสอง ทุกข์ซ้ำสาม จากการปรุงแต่งของเราเองนี่แหละค่ะ สมมุติว่าเราถูกเจ้านายตำหนิเรื่องงาน นี่คือก้อนหินก้อนแรก หรือทุกขเวทนา การปรุงแต่งก็จะเริ่มทำงานทันทีค่ะ ฉันมันแย่จริงๆ ทำอะไรก็ไม่เคยดีเลย ปรุงแต่งด้วยการโทษตัวเอง เจ้านายลำเอียงชัดๆ ที่กับคนอื่นไม่เห็นว่าอะไรเลย ปรุงแต่งด้วยความโกรธและกล่าวโทษผู้อื่น ต่อไปฉันจะโดนไล่ออกไหมนะ แล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้ ปรุงแต่งด้วยความกลัวและความกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับฉันด้วยนะ ปรุงแต่งด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา เห็นไหมคะ จากแค่ความรู้สึกไม่สบายใจที่ถูกตำหนิเพียงครั้งเดียว จิตของเราได้สร้างเรื่องราว สร้างละคร สร้างความทุกข์ระทมขมขื่นขึ้นมาอีกเป็นสิบสิบเท่า เราจมดิ่งอยู่ในวังวนของความคิดปรุงแต่งเหล่านี้ จนหาทางออกไม่เจอ ทั้งๆที่เหตุการณ์จริงๆ มันจบไปตั้งนานแล้ว ทีนี้ลองจินตนาการกลับกันนะคะ ถ้าเราใช้หลักการนั่งดูเฉยๆ เมื่อถูกเจ้านายตำหนิ ทุกขเวทนาเกิดขึ้น เราเห็นมัน เรารับรู้ว่า โอ้ ตอนนี้ใจเรากำลังรู้สึกแย่ รู้สึกเสียหน้า รู้สึกน้อยใจนะ เราแค่ดูความรู้สึกนั้น โดยไม่ต่อยอด ไม่สร้างเรื่อง เราจะเห็นเลยค่ะว่า ความรู้สึกแย่ๆนั้น มันเหมือนไฟที่ไม่มีเชื้อเพลิง เมื่อมันไม่มีเรื่องราวปรุงแต่งมาเป็นเชื้อ มันก็จะลุกโชนอยู่แค่ชั่วครู่ แล้วมันก็จะมอดดับไปเอง เมื่อจิตใจของเรากลับมานิ่ง กลับมาใสเหมือนเดิม ปัญญาก็จะเกิดขึ้นค่ะ เราจะสามารถมองเห็นปัญหาตามความเป็นจริงได้ว่า โอเค เราทำงานผิดพลาดตรงไหนนะ จะแก้ไขปรับปรุงมันได้อย่างไรในครั้งต่อไป พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบเรื่องนี้ไว้อย่างคมคาย และเห็นภาพชัดเจนที่สุด ในพระสูตรที่ชื่อว่า สัลลัตถสูตร หรือพระสูตรว่าด้วยลูกศรค่ะ พระองค์ตรัสว่า คนปุถุชนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจ เมื่อประสบกับทุกขเวทนา ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางกาย หรือความเจ็บปวดทางใจ ก็เปรียบเสมือนคนที่ถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่ง แน่นอนว่ามันเจ็บปวด นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หลังจากถูกลูกศรดอกที่หนึ่งแล้ว คนคนนั้นกลับคร่ำครวญ ตีอกชกหัว เศร้าโศกเสียใจว่า ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมโชคร้ายอย่างนี้ มันไม่ยุติธรรมเลย การกระทำเช่นนี้ล่ะค่ะ เปรียบเสมือนการที่เราหยิบลูกศรดอกที่สองขึ้นมา แล้วยิงซ้ำเข้าไปที่แผลเดิมของตัวเอง ลูกศรดอกแรกคือเวทนาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ลูกศรดอกที่สองคือความทุกข์ที่เกิดจากการปรุงแต่งของเราเอง เป็นความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาซ้ำเติมตัวเองโดยไม่จำเป็น ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่ง ท่านก็รับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นตามความเป็นจริง แต่ท่านจะไม่ยิงลูกศรดอกที่สองซ้ำเข้าไป ท่านจะไม่คร่ำครวญ ไม่ตีโพยตีพาย ท่านจึงเสวยเวทนาแค่ทางกาย แต่ไม่เสวยเวทนาทางใจ ความทุกข์ของท่านจึงมีเพียงครึ่งเดียวเมื่อเทียบกับคนทั่วไป การนั่งดูเฉยๆ ก็คือการฝึกที่จะไม่ยิงลูกศรดอกที่สองใส่ตัวเองนี่แหละค่ะ คือการยอมรับความเจ็บปวดของลูกศรดอกแรก แต่หยุดวงจรของการสร้างความทุกข์ซ้ำซ้อนให้จบลงตรงนั้น เห็นไหมคะว่ามันเปลี่ยนจากการจมอยู่กับอารมณ์ ไปสู่การเรียนรู้จากปัญหาได้ในทันที มีเรื่องเล่าจากผู้ปฏิบัติธรรมหลายท่านเลยนะคะ ที่เคยจมอยู่กับความซึมเศร้า ความเครียดเรื้อรัง หรือความสับสนในชีวิตมานานหลายปี พวกเขาลองมาแล้วสารพัดวิธี ทั้งการหาความสุขจากภายนอก การพยายามคิดบวก แต่ก็ไม่เคยพบกับความสงบที่แท้จริง จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาได้มาเรียนรู้ที่จะหยุดค่ะ หยุดที่จะสู้รบตบมือกับอารมณ์ของตัวเอง และหันมาเฝ้าดูมันเฉยๆ พวกเขาก็ได้ค้นพบความจริงที่น่าทึ่งว่า ความทุกข์ที่เคยคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน แท้จริงแล้วมันเป็นแค่แขกผู้มาเยือนที่แวะเวียนเข้ามาในบ้านแห่งจิตใจของเราเท่านั้นเอง มันมาแล้วมันก็ไป มันไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริง การค้นพบง่ายๆแค่นี้กลับปลดปล่อยพวกเขาออกจากโซ่ตรวนที่พันธนาการชีวิตมาอย่างยาวนาน ทำให้พวกเขาได้พบกับความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยได้เจอมากก่อนเลยค่ะ และสิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือคำสอนที่มีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปีนี้กำลังได้รับการพิสูจน์และยืนยันด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในวงการแพทย์และประสาทวิทยา Neuroscience ปัจจุบันนี้มีการพูดถึงการฝึกสติหรือ Mindfulness กันอย่างกว้างขวาง ซึ่งหลักการสำคัญของการฝึกสตินี้ก็ถอดแบบมาจากการปฏิบัติสติปัฏฐานในพุทธศาสนาของเรานี่เองค่ะ นั่นคือการเฝ้าสังเกต ลมหายใจ ความรู้สึก ความคิด และสภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจของเราอย่างไม่ตัดสิน non-judgmental observation มีงานวิจัยมากมายที่ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เช่น เครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อสแกนสมองของผู้ที่ฝึกสติเป็นประจำ แล้วก็พบผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆค่ะ เขาพบว่าการฝึกเฝ้าดูเฉยๆแบบนี้สามารถลดการทำงานของสมอง ส่วนที่เรียกว่า อะมิกดาลา แอมิกดาลา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความกลัวและความเครียดได้ พูดง่ายๆก็คือมันทำให้เราตกใจน้อยลง โกรธยากขึ้น และสงบได้เร็วขึ้นเมื่อเจอกับเรื่องกระทบกระทั่งค่ะ ในขณะเดียวกัน มันยังไปเพิ่มการทำงานและขนาดของสมองส่วนที่เรียกว่า prefrontal cortex ซึ่งเป็นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผล การตัดสินใจ และการควบคุมอารมณ์ ทำให้เรามีสติ มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาชีวิตมากขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าการฝึกสติสามารถเปลี่ยนแปลงคลื่นสมองของเราได้อีกด้วยนะคะ โดยจะช่วยลดคลื่นสมองที่เรียกว่าเบต้า beta wave ซึ่งเป็นคลื่นที่ทำงานตอนเราตื่นตัว คิดวุ่นวายหรือเครียดจัดๆ และไปเพิ่มคลื่นสมองที่เรียกว่าอัลฟา alpha wave และทีตา theta wave ซึ่งเป็นคลื่นที่เชื่อมโยงกับสภาวะผ่อนคลาย สมาธิ และความคิดสร้างสรรค์ให้มากขึ้น เห็นไหมคะว่าการนั่งดูเฉยๆ ในความหมายที่แท้จริงนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ หรือปรัชญาที่ล่องลอยอีกต่อไป แต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์และจับต้องได้ มันคือกระบวนการฝึกฝนสมองและจิตใจ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการทำงานของสมองเราได้จริง ๆ มันคือการเปลี่ยนจากสภาวะเอาตัวรอด survival mode ที่คอยแต่จะสู้หรือหนี ไปสู่สภาวะเติบโต growth mode ที่เปี่ยมด้วยปัญญาและความสงบจากภายในค่ะ มาถึงตรงนี้เราได้เห็นแล้วว่า การนั่งดูเฉยๆ คืออะไร และมันทำงานเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างไร แต่เราอยากจะบอกว่า จุดหักมุมที่แท้จริง จุดที่เป็นหัวใจและแก่นแท้ที่สุดของคำสอนนี้ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราทุกคนต่างก็แสวงหาสิ่งเดียวกัน นั่นคือความสุขและความสงบใช่ไหมคะ เราคิดว่าถ้าเรามีเงินมากขึ้น เราจะมีความสุข ถ้าเรามีตำแหน่งสูงขึ้น เราจะมีความสุข ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี เราจะมีความสุข ถ้าเราควบคุมทุกอย่างในชีวิตให้เป็นไปดั่งใจเราได้ เราก็จะมีความสุข พูดง่ายๆก็คือ เราใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อที่ว่า ความสุขคือการได้มาและการควบคุมค่ะ เราพยายามวิ่งไล่ตามความสุข พยายามไขว่คว้ามันไว้ พยายามกอดมันไว้ให้แน่นที่สุด และในขณะและนี่คือ จุดที่เชื่อมโยง การดูเฉยๆ เข้ากับการแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ หลายท่านอาจจะยังสงสัยว่า แล้วการแค่นั่งดูความรู้สึกเฉยๆ มันจะช่วยให้ฉันปลดหนี้สิน หรือแก้ไขความสัมพันธ์ที่แตกร้าวได้อย่างไร คำตอบก็คือ ตราบใดที่เรายังถูกลูกศรดอกที่สองปักคาใจอยู่ ตราบใดที่จิตใจของเรายังขุ่นมัวด้วยความโกรธ ความกลัว ความวิตกกังวล เราจะไม่มีวันมองเห็นทางออกของปัญหาที่แท้จริงได้เลยค่ะ สมองของเราจะทำงานในโหมดเอาตัวรอด ซึ่งจะมองเห็นแต่ภัยคุกคามและทางตัน แต่เมื่อเราฝึกดูเฉยๆ จนพายุอารมณ์สงบลง จิตใจที่เคยขุ่นมัวก็กลับมาใส สภาวะนี้เองค่ะ ที่เรียกว่าปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่อะไรนะคะ แต่หมายถึงความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัศนะ เมื่อจิตใส เราจะเปลี่ยนจากการถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน ซึ่งเป็นคำถามของลูกศรดอกที่สอง ไปสู่การถามว่า โอเค เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ซึ่งเป็นคำถามของปัญญา จากที่เคยจมอยู่กับความกลัวเรื่องหนี้สิน เราจะเริ่มมองเห็นช่องทางในการจัดการรายรับรายจ่ายได้ชัดเจนขึ้น จากที่เคยโกรธเกลียดคู่กรณี เราอาจจะเริ่มมองเห็นส่วนผิดของตัวเอง และหาทางประนีประนอมได้ นี่แหละค่ะ คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่สุดของการเปลี่ยนจากผู้เล่นที่อยู่ในพายุอารมณ์ มาเป็นผู้ดูที่ใจสงบ พลังในการแก้ปัญหาที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความพยายามที่จะควบคุมโลกภายนอก แต่มาจากความสามารถในการทำให้จิตใจของเราสงบนิ่ง และมีปัญญาจากภายในต่างหาก การเดียวกันเราก็พยายามผลักไสความทุกข์ พยายามต่อสู้กับมัน พยายามควบคุมไม่ให้มันเกิดขึ้นกับเรา แต่มันน่าแปลกไหมคะ ว่ายิ่งเราพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ ชีวิตของเรากลับยิ่งดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเราวิ่งไล่ตามความสุข มันก็ยิ่งเหมือนเงาในน้ำที่ดูเหมือนจะจับต้องได้ แต่ก็คว้าไว้ไม่ได้สักที ยิ่งเราพยายามหนีความทุกข์ มันก็ยิ่งเหมือนเงาของเราเองที่วิ่งตามเราไปทุกที่ ความพยายามที่จะควบคุมนี่แหละค่ะ คือตัวการที่ปิดกั้นเราจากความสุขและความสงบที่เราแสวงหามาทั้งชีวิต แต่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเห็นแจ้งโลก ได้ทรงมอบคำสอนที่สวนกระแสกับความเข้าใจของคนทั้งโลก พระองค์สอนเราว่าหนทางที่จะนำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่การควบคุม แต่อยู่ที่การยอมปล่อยค่ะ ปล่อยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการปล่อยปละละเลยชีวิตนะคะ แต่หมายถึงการปล่อยวางการควบคุมภายในจิตใจของเราเอง ปล่อยให้ความคิดมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป โดยที่เราไม่ต้องเชื่อทุกความคิดที่ผุดขึ้นมา ปล่อยให้อารมณ์ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามธรรมชาติของมัน โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปพยายามยึดมันไว้ หรือผลักไสมันไป หัวใจของการนั่งดูเฉยๆ ก็คือสิ่งนี้ล่ะค่ะ มันคือการฝึกยอมปล่อยในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด คือการยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราควบคุมลมฟ้าอากาศไม่ได้ เราควบคุมความคิดจิตใจของคนอื่นไม่ได้ และที่น่าตกใจที่สุดก็คือ เราไม่สามารถแม้แต่จะควบคุมความคิดและอารมณ์ของเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ มันก็แค่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจความจริงข้อนี้ได้อย่างสุดหัวใจ และหยุดที่จะต่อสู้ หยุดที่จะควบคุม แล้วหันมาเป็นเพียงผู้ดูที่เปี่ยมด้วยเมตตา เฝ้ามองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปในใจของเรา ด้วยความเข้าใจ โดยไม่ตัดสิน ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในวินาทีนั้นเองค่ะ วินาทีแห่งการยอมปล่อยอย่างแท้จริง เราจะได้พบกับอิสรภาพที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน มันเป็นความสงบที่ไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นความสงบที่สามารถอยู่กับปัญหาได้อย่างไม่ทุกข์ เป็นความสุขที่ไม่ได้เกิดจากการได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมอีก คุณไม่จำเป็นต้องรอให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาทำดีกับคุณ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ คุณสามารถพบกับความสงบสุขได้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้เลย เพียงแค่เปลี่ยนวิธีที่คุณมองดูโลกภายในของคุณเอง จากผู้เล่นที่พยายามจะควบคุมทุกอย่างในสนาม มาเป็นผู้ชมที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ มองดูเกมชีวิตที่ดำเนินไปด้วยความเข้าใจ และด้วยรอยยิ้มเท่านั้นเองค่ะ สุดท้ายนี้ การนั่งดูเฉยๆ ที่เราได้พูดคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ จึงไม่ใช่การหลีกหนีปัญหาอย่างคนขี้ขลาดตาขาวเลยนะคะ ตรงกันข้าม มันคือการเผชิญหน้ากับความจริง โดยเฉพาะความจริงภายในจิตใจของตัวเองอย่างกล้าหาญที่สุด ด้วยอาวุธที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือสติและปัญญาค่ะ มันคือความลับอันยิ่งใหญ่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมอบไว้ให้เป็นมรดกแก่พวกเราทุกคน เพื่อใช้เป็นกุญแจในการปลดล็อกชีวิต ออกจากพันธนาการของอารมณ์และความคิดปรุงแต่งทั้งปวง ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อยากจะขอฝากคำถามไว้ให้ทุกท่านได้กลับไปลองสำรวจชีวิตของตัวเองดูนะคะ ว่าทุกวันนี้เราใช้พลังงานชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการวิ่งไล่และวิ่งหนีหรือเปล่า เราติดอยู่ในกับดักของการปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ในหัวของเรามากเกินไปหรือไม่ และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองหยุดแล้วหันมานั่งดูสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราเฉยๆดูบ้าง ถ้าเรื่องราวในวันนี้ได้จุดประกายความคิด หรือมอบมุมมองอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ